เตียง มี
I'm really sorry.
มีแถวๆเนี้ยมั้ง
Marked a location.
แถบเนี้ยแถบเนี้ย มันยิงน็อกไว้แล้วว่ะยิงบอท น่าจะ ยิงเลย ยิงไม่ได้ใช่ ปลาเหมือนก็ได้ เสียงลมเข้ามัน อืม
I got supplies.
เหมือนมีตัวมาแถบนี้ไม่รู้คนหรือบอท แถวเนี้ย
Marked a location.
ดูลงไม้ก่อนดีกว่า มีคนฟาร์มบ้าง
Someone has been here.
โฟร์ยังไม่ได้หรอก
I got supplies. I need a mag.
ไปไหน เบาได้เบา หาที่อยู่ดีกว่ามั้งเดี๋ยวรถแตกว่านะ มีคนวิ่งอยู่นะ
Supplies.
เดี๋ยวอะไรเรื่องนั้นนะมันไม่มีสโคปเลย เจ็บแล้วเจ็บแล้ว หมดแล้วเหรอคนไม่แน่ใจนึกยังบัตรอยู่ อืม ในบูธก็มีอยู่นะ ไม่ได้ดูว่าศพมันมีสโคปเหลือปะวะ
Marked a location.
ตัวบูธมันหายไปไหนนะ ได้แล้วได้คุณสามมีหกป่ะล่ะเดี๋ยวผมเอาไหม โอเค
I got supplies.
กำลังวิ่งไป มีคนสามเนี่ย เดี๋ยวนะใครจะใช้ก็ใช้ ในบูธยังมีอยู่ตัวสไนเมื่อกี้ มันวิ่งออกไปแล้วมั้ง
ที่มันวิ่งขึ้นเขาอะไรเงี้ย ใช่ใช่อยู่ซ้ายหัวเขาซ้ายเนี่ย ถ้าอ้อมไปดักหน้านี่น่าจะได้นะครับ ที่ช่องว่างนะครับ
มีหนังโป๊ป่ะ ระดับลงไปหน้านะ มีคนฟาร์ม อยู่
Someone has been here.
บ้านแนวมั้ง โล่งๆขึ้น
Watch out!
ไม่มีตัวชิดเนี่ย เนี่ยนะ เอาเลย เก็บอยู่นะ ตามมาไว้กัน เดี๋ยวไว้กัน ระวังบนเขามานะ ที่ยิงแส เดี๋ยวสมองให้ แต่มันกำลังลง อยู่บ้านแอล ถ้ามันเล่นงูในด่วน นะ
Someone has been here.
ตรงนี้มีนะ
Marked a location.
ยิงกันอยู่ ขึ้นมารวมเนี่ยขึ้นมารวมเนี่ย
Head toward this point.
ตรงบ้านแอลก็มีนะตรงที่มันยิงแชร์ ตรงนี้มีตัวหนึ่ง
Marked a location.
นั่นแหละ อยู่ตรงป้อม ตับน่ะตัวหนึ่งแล้วก็ข้างบนนั่น ข้างบนเนี้ยสองตัว
Marked a location.
ข้างบนกี่ตัววะ2 หรือ 3ตัวอะไรกำลังเก็บ ตรงนี้มี ตัวหนึ่งนะดูดีๆ
Watch out!
สองสองอะไร ซ้ำอยู่ที่เพื่อนซ้ำ นี่ซ้ำอยู่ เดี๋ยวดิ มันคนละตี้กันมั้ง ตรงเบอร์3มันน่าจะวิ่งเข้าวงมาแล้วไงขอบวงนะ บันไลนะ
Marked a location.
มันจะดักเราชิบหาย
Marked a location.
ไม่แน่ใจอาจจะเหลือตัวหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ มีเศษเหลือตัวหนึ่ง มุมเบอร์สามน่าจะได้อยู่นะเมื่อกี้ไปไหนแล้วเอาเบอร์สามขึ้นมานี่แล้ว ขึ้นมาทำอย่าง
Marked a location.
มอง ที่เสียงปืนมันลั่นอยู่รอบขอบเมื่อกี้มันหายไปไหนไม่รู้
ใช่ใช่เสียงปืนทางซ้าย
เสียงร้อยนัด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โคตรเจ็บเลยข้างบนอ่ะ เจ็บจัดเลย ไฟเขาไฟวะ มาคนขอคนซ้อนหน่อย ออกสองแล้วนะ หมด แล้ว โอเค